ก็เลยคุยซุบซิบกับแม่บ้าน สงสัยเราจะโดนผีหลอกหรือเปล่า แม่บ้านก็กลัวครับทีนี้เสร็จเรียบร้อย ก็กำลังจะหลับตาคนอาบน้ำอีกพี่น้องในห้องเดิมนั่นแหละอาบอยู่จนแบบ เสร็จเรียบร้อย ถ้าอย่างนี้นอนไม่ได้แล้วนอนไม่ได้แล้วอย่างนี้ผีหลอกแน่นอน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคย ปกติแล้วก็จะนำเรื่องราวจากสนามรบมาเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังกัน แต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ วางเรื่องราวจากสนามรบไว้สัก 2-3 คลิป จะหันมาเล่าเรื่องราวของผีสางนางไม้ให้พี่น้องได้ฟัง เพราะว่ามันมีบางช่วงบางตอน ลุงนนท์ก็ไปเจอกับ ผีหลอก ซึ่งผีที่หลอกลุงนนท์นั้นนะครับไม่ใช่ผีในผืนป่าดงดิบหรือว่า บริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา แต่เป็นผีที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนั้น เดี๋ยวลุงนนท์จะเล่าให้ฟังนะครับ ในช่วงประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะครับช่วงนั้นลุงนนท์เนี่ยยังรับหน้าที่เป็นเลขานุการของชมรมนักรบดำค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานคร ในช่วงนั้น มีโอกาสเดินทางขึ้นลงระหว่างกรุงเทพกับโคราชเป็นประจำ เพราะต้องติดต่อ ภารกิจกับ ฝ่ายทหารพรานกองบัญชาการกองทัพภาคที่2นะครับก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลง มีอยู่วันหนึ่งนะครับก็เดินทางมาที่โคราช เพราะว่ารุ่งเช้าของวันต่อมาเนี่ยมันจะมีการประชุมที่ฝ่ายทหารพราน ในระหว่างที่เดินทางเข้ามาที่เมืองโคราชก็มาถึงประมาณสัก 4 โมงเย็นพี่น้องกะว่าจะมานอนที่โคราชสักคืนก่อนพอรุ่งเช้า ก็จะเข้าไปประชุม ตั้งใจว่าอย่างนั้นนะครับ ในระหว่างที่เดินทางมาถึงที่โคราชก็ไปพบกับเพื่อนคนหนึ่ง แกชื่อว่าจ่ากอ กาดเมธาควบพิมายนะครับอันนี้เป็นเพื่อนกันแต่เดิมนั้น กาดเมธาควบพิมายหรือว่าจ่ากอเนี่ยเขาสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่954นามเรียกขานคือค้างคาวพิฆาตกองร้อยตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับกองร้อยของลุงนนท์นะครับแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นเพื่อนกันจากนั้นจ่ากอก็บอกว่าเฮ้ยนนท์ เดี๋ยวพบปะสังสรรค์กันสักหน่อยวะเพื่อนนานๆเจอกันบอกว่าอย่างนั้นนะครับจากนั้นก็ มองซ้ายมองขวา ขออนุญาตแม่บ้านแม่บ้านก็บอกอ่ะไปเถอะไม่เป็นไร เพราะว่านานๆก็มาเจอกันครั้งหนึ่งเข้าใจแม่บ้านบอกว่าอย่างนั้นครับจากนั้นก็ หลัง เวลาประมาณสัก5 โมงเย็น ก็ไปถึงบ้านของจ่าก่อบ้านเขาอยู่ใน ค่ายสุรนารีนะครับเขามีบ้านพักอยู่ข้างใน จากนั้นก็ไป นั่งดื่ม แล้วก็รับประทานข้าวปลาอาหารกันที่นั่นนะครับก็มีหลายคนมี จ่าเปียกก็มีประมาณ 4-5 คนนะครับจำได้ไม่หมดจากนั้นก็นั่งพูดคุยถึงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่ค่ายปักธงชัย นักรบเวลากินเหล้าเนี่ยมันไม่คุยเรื่องอื่นเลยพี่น้องมันคุยแต่เรื่องราวการสู้รบยุทธการนั้นยุทธการนี้เอ็งได้ขึ้นไหมเอ็งเป็นยังไง พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องเอ็งตายกี่คนกองร้อยข้าโอ้โหรบอย่างหนักวันนั้นจำได้ กองกำลังทหารเวียดนามเคลื่อนกำลังเข้ามาเราอยู่ในเบิร์มเราอยู่ในฐานยิงต่อสู้กันตุ้มตามตุ้มตาม ส่วนมาก การเล่าเรื่องของ นักรบเมื่อเจอกันจะเป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นก็จะถามว่าเฮ้ยท่านอยู่กองร้อยไหนท่านอยู่กองร้อยไหน ถามไถ่กันไปจากนั้นก็อ๋อเคยขึ้นยุทธการด้วยกันเป็นคู่บัดดี้กัน แล้วก็จะถามหาคนนั้นคนนี้เพื่อนร่วมรุ่น นั่งพูดคุยกันไป คุยกันไปคุยกันมาเวลาประมาณ 2:00 พี่น้องตายห่าละ เมียก็บอกว่าพี่หยุดได้แล้วพรุ่งนี้จะต้องเข้าประชุมว่าอย่างนั้น สุดท้ายทนแรงกดดันจากแม่บ้านไม่ได้อ่ะหยุดก็หยุดวะก็เลยบอกเฮ้ยเพื่อนถ้างั้นเราขออนุญาตว่ะขอไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้า9 โมงเช้าจะต้องมาประชุมที่ฝ่ายทหารพราน ซึ่งตอนนั้นจ่าก่อเขาเป็นเจ้าหน้าที่โครงอยู่ที่ ฝ่ายทหารพรานด้วยนะครับ จากนั้นก็ล่ำลากันล่ำลาเสร็จเรียบร้อยผมก็ขับรถออกจากค่ายสุรนารีวนไปทางย่าโมวนไปทางไอ้หลังบขส.เก่าไปถนนโพกลางวนหาโรงแรมพี่น้อง ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วงเทศกาล โรงแรมในเมืองโคราชเนี่ย หาไม่มีไปโรงแรมไหนก็เต็มโรงแรมนั้นก็เต็มโรงแรมนี้ก็เต็ม ก็ขับรถไปเรื่อยๆแม่บ้านก็เริ่มงอนแล้วเริ่มงอแงงอแงเริ่มบ่นแล้ว เอาแต่กินอยากกินอะไรอย่างเงี้ยหาที่นอนไม่ได้เป็นยังไงล่ะแล้วพรุ่งนี้จะเข้าประชุมยังไงไม่ได้หลับไม่ได้นอนแถม เมาเหล้าอีกต่างหากบอกว่าอย่างนั้นนะครับวนเวียนอยู่แถวแถว หัวรถไฟพี่น้องวนไปวนมาโรงแรมเล็กโรงแรมน้อย ไม่มีพี่น้อง แล้วก็ขับรถเข้าไปที่ถนน โพกลางนะครับจากนั้นมองเห็นมีอยู่โรงแรมหนึ่งตัดสินใจหักพวงมาลัยรถเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย พอเข้าไปเสร็จเรียบร้อยก็มีพนักงานต้อนรับมีรปภ.เขาก็มาถามว่า พี่ มาพักใช่ไหม ก็ถามว่ามีห้องหรือยังหรือบอกยังไม่มีมีห้องไหม ก็คิด อยู่พักหนึ่งนะครับจากนั้นรปภ.เนี่ยเขาก็เดินไปที่ล็อบบี้ไปคุยกันน้องน้องซึ่งเขาคุยอะไรกันเนี่ย ตอนนั้นต้องบอกตรงๆว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับจากนั้นรปภ.คนเดิมเขาก็เดินลงมาก็บอกว่าเหลืออยู่ห้องนึงครับพี่ว่าอย่างนั้นจากนั้นก็เก็บเข้าของสัมภาระพวกกระเป๋าเสื้อผ้ากับแม่บ้านขึ้นไปที่ล็อบบี้จากนั้นก็ไป เขาเรียกวางมัดจำเอาบัตรประชาชนให้ทางโรงแรมเขาบันทึกเป็นข้อมูล จากนั้น เจ้าหน้าที่เขาก็พาไปที่ห้องพักนะครับพอเข้าไป สภาพห้องพักเนี่ยมันก็โอเคมันก็ใช้ได้นะครับเปิดแอร์แต่ว่าโอ้โหแอร์พี่น้องดังงึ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 ง คิดในใจตายห่ากูจะนอนหลับไหมวะคิดในใจ นะครับจากนั้นก็อาบน้ำอาบท่าแม่บ้านอาบก่อนผมก็อาบก่อน นะครับนอนยังไม่หลับพี่น้อง มีเสียงเจ้ากรรมมีเสียงคนอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำห้องของผม ตัดสินใจลุกขึ้นมาไปดูเอ๊ะใครวะก็ไม่มี ไฟก็เปิดอยู่นะพี่น้อง คือไอ้ไฟไอ้บนเพดานเนี่ยนะครับเราปิด เพราะว่ามันจะนอนไม่หลับแต่ว่าไฟห้องน้ำเนี่ยโดยธรรมชาติก็จะเปิดไว้เวลาลุกไปเข้าห้องน้ำมันจะได้สะดวกมันจะได้เดิน ไม่ไปสะดุดไอ้สิ่งของอะไรต่างๆหกล้มมันจะทำให้ได้รับบาดเจ็บได้เราคิดถึงขั้นนั้นนะครับในระหว่างที่นอน ก็ประมาณสัก ตี 4เอาอีกแล้วพี่น้องเสียงคนอาบน้ำในห้องน้ำ แม่บ้านเขาก็บอกว่าพี่ ใครเขาอาบน้ำอยู่ในห้องเราพี่ไปดูสิ ก็ลุกไปดูอีกพี่น้องปรากฏว่า เงียบกริบไม่มีอะไร ทีนี้ก็แอบฟังนะครับว่าเสียงอาบน้ำเนี่ยมันอาบที่ไหน มันก็อาบในห้องของเรามันไม่ได้ออกไปที่อื่น เสียงดังสู้ซ่าเสียงดังเอาขันเอา ตักน้ำเปิดฝักบัวเสียงอาบน้ำ แบบได้ยินชัดเจนมากพี่น้อง ตอนหลังๆมาก็เริ่มจิตเริ่มหวั่นไหวแล้ว ก็เลยคุยซุบซิบกับแม่บ้าน สงสัยเราจะโดนผีหลอกหรือเปล่า แม่บ้านก็กลัวครับทีนี้เสร็จเรียบร้อย ก็กำลังจะหลับตาอีกคนอาบน้ำอีกพี่น้องในห้องเดิมนั่นแหละอาบอยู่จนแบบ เสร็จเรียบร้อย ถ้าอย่างนี้นอนไม่ได้แล้วนอนไม่ได้แล้วอย่างนี้ผีหลอกแน่นอน ก็เลยนั่งคุยกันก็เคลิ้มไปอีกพอเคลิ้มอีก ไอเสียงคนอาบน้ำมันก็กลับมาอีก ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ สรุปแล้วมันผีหลอกหรือว่าไอคนอาบน้ำมันอาบที่ห้องไหน ทำไมมันอาบอยู่ตลอดเวลาทำไมมันอาบไม่จบไม่สิ้น ครึ้มๆก็อาบครึ้มๆก็อาบแล้วเสียงที่มันดังมันเสียงดังในห้องไม่มีเสียงกุกไม่มีเสียงกักไม่มีอะไร บริเวณที่นอนบริเวณไอ้ตู้เย็นไอ้โทรทัศน์พัดลมอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีสิ่งบอกเหตุว่ามันมีคนพักอยู่ก่อน แต่เสียงกุกกักกุกกักเสียงอาบน้ำซ่าซ่าซ่าเนี่ยมันดังอยู่ตลอดเวลา นอนไม่หลับทั้งคืนไม่ได้นอนเลยนะครับพี่น้อง รุ่งเช้า เก็บข้าวของสัมภาระเดินออกจากห้อง มาจ่ายเงินที่ล็อบบี้ก็เลยถามน้องที่ล็อบบี้บอกเฮ้ยน้อง ทำไมพี่นอนแล้วมันมีคนอาบน้ำอยู่ในห้องพี่ตลอดทั้งคืน น้องเขาก็ทำหน้าแบบเลิกลักไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่มีอะไรหรอกพี่ว่าอย่างนั้น ก็เลยแบบเฮ้ยผีหลอกหรือเปล่าห้องนั้นเคยมีคนตายมาก่อนหรือเปล่าก็เลยถามน้องๆเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาก็ ไม่มีพี่ไม่มีว่าอย่างนั้น ห้องนี้มันก็มีคนมา เช่าประจำก็มาอยู่ประจำมันก็ไม่เคยมีอะไรนะพี่ ของพี่เนี่ยน่าจะเป็นเคสแรกเป็นรายแรกเขาบอกว่าอย่างนี้ แต่ผมไม่ค่อยเชื่อนะครับเพราะว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับผมในค่ำคืนนั้นมันค่อนข้างจะทำให้สงสัยอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ใช่ผีหลอก ใครมันจะมาบังอาจอาบน้ำในห้องนั้น พอไปเปิดประตูดูไม่เห็นใครไม่มีตัวตน มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง จากนั้นจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยก็เดินลงมาก็มาเจอเจ้าหน้าที่รปภ.ซึ่งไม่ใช่คนเดิมซะแล้ว เพราะคนเดิมเนี่ยเขาออกเวรไป ก็เลยน้องมานี่ ควักเงิน50 บาท บอกว่าเดี๋ยวไปซื้อไอ้พวกเอ็มร้อยซื้อกาแฟกินพี่ให้ตอนนี้แต่งเครื่องแบบแล้วนะครับ ทีนี้น้องก็บอกโอ้ยขอบคุณพี่ขอบคุณพี่มากเราก็เลยเฮ้ยน้อง พี่ถามจริงเถอะ เอกข้างบนเนี่ย มันเคยมีคนตายหรือเปล่า น้องเขาก็หลุดพูดออกมาเลยมันมีอยู่ชั้น2นะพี่ห้องฝั่งทางซ้ายมือแต่ผมจำเบอร์ไม่ได้ว่าอย่างนั้น เขาผูกคอตายในห้องน้ำว่าอย่างนั้นพี่น้อง บันไลเลย กลัวพี่น้องเราก็โป๊ะแตกตรงนั้นแหละ แต่เราก็ไม่ได้กลับไปต่อว่าเจ้าหน้าที่ที่ล็อบบี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครที่จะมาการันตีอะไรต่างๆได้ไปเล่าให้เขาฟังเขาก็จะหัวเราะอย่างเดียว นะครับก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นมีหน้าเมื่อคืนพี่ไม่ได้นอนเลย ผีหลอกทั้งคืนก็เลยบอกว่าอย่างนี้ฝากไปบอกล็อบบี้ด้วยบอกว่าทีหลังอย่าโกหกบอกเขาว่าอย่างนี้นะครับจากนั้น ก็ ขับรถ ไปกินข้าวแถวๆตลาดไอ้สุขาภิบาลหนึ่งนะครับกินข้าวเสร็จก็เข้าไปร่วมประชุมหารือกับฝ่ายทหารพรานเรื่องสิทธิสวัสดิการของ ทหารพรานและอดีตทหารพรานชค13ค่ายปักธงชัย นะครับจากเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผมได้เล่ามาให้พี่น้องได้ฟังพี่น้องคิดว่า ผมถูกผีหลอก หรือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าจินตนาการขึ้นมาเองหรืออย่างไรเรื่องราวเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นไม่ใช่มีเฉพาะผมคนเดียวแต่มีแม่บ้านไปด้วย เรื่องนี้เล่ากี่ครั้งก็ยังจำได้พี่น้อง ถามว่าสถานการณ์ในตอนนั้นรู้สึกกลัวไหม ถ้าอยู่คนเดียวพี่น้อง น่าจะแบบสยดสยองแบบสุดๆเหมือนกัน แต่ว่านี่ไปสองคนกับแม่บ้าน กลัวก็กลัว แต่เราก็เป็นทหารแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเหมือนกัน สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นนะครับก็ได้แต่ กำพระไว้จากนั้นก็ สวดมนต์ นะครับคาถาหลวงพ่อต่างๆหลวงปู่ทวด <laughs> หลวงพ่อโตก็นำมาสวดนะครับแล้วแม่บ้านเขาก็สวดเขาเรียกว่าชินบัญชรได้ด้วยก็สวด แต่ตัวผมสวดไม่ได้แต่แม่บ้านเขาเก่งนะครับก็สวดนะครับแต่จะสวดยังไงก็แล้วแต่คืนนั้นเนี่ยโอ้โหพี่น้องโดนอย่างจัง เรื่องนี้ก็นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพราะว่าบางครั้งบางโอกาสพี่น้อง FC ของผมอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ให้เลือกโรงแรมที่มันดีๆหน่อยพี่น้องไม่ใช่เข้าไปในโรงแรมจิ้งหรีดหรือว่าโรงแรมที่มันโกโลโกโส เพราะว่ามันอาจจะเจออย่างผมก็ได้นะครับเรื่องนี้เล่าให้ได้ฟังพอเป็นบทเรียนนะครับนำประสบการณ์มาแชร์ให้พี่น้องได้รับรู้รับฟังร่วมกันจะได้เป็นข้อคิดว่าเอ้ยไปแต่ละโรงแรมเนี่ย คือบรรยากาศพระภูมิเจ้าที่ผีสางนางไม้เจ้าของโรงแรมก็อาจจะเพ่นพ่านอยู่แถวๆนั้นก็ได้ เดี๋ยวเล่าต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ จังหวัดชลบุรีตอนนั้นนะครับ ก็ไปกับเจ้านายนะครับไปกับเจ้านายเสร็จเรียบร้อยก็เจ้านายนอนห้องที่1นะครับแล้วก็มีเพื่อนเจ้านายนะครับเป็นผู้หญิง 4-5 คนนอนห้องที่2ส่วนตัวของผมนอนห้องที่3นะครับในระหว่างที่กำลังนอนนะครับก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเสียงเอะอะโวยวายโวยวาย ก็เลยวิ่งไปเปิดประตูเจ๊เจ๊เจ๊เรียกเขาเจ๊นะครับทางเจ้านายก็ออกมาเจ๊มีอะไรเจ๊โอ้ยผีหลอกผีหลอกว่าอย่างนั้น ผมก็เอ๊ะเป็นยังไงเจ๊สถานการณ์เป็นยังไงมันทำยังไงเจ๊ มัน ผีหัวขาดไหมหรือผีแบบไหนก็ถามเจ๊ก็ แบบพยายามค้อนเนี่ยนะครับไม่ใช่เธอไม่รู้เรื่องคือฉันนอนอยู่เนี่ย เพราะว่าฉันนอนอยู่แล้วก็กำลังจะหลับเนี่ยมันมีเหมือนมีมือเนี่ยมาจับที่ผ้าห่มของฉันแล้วก็ดึงลงมาดึงลงมาดึงลงมาจากนั้นฉันก็ลุกขึ้นเสร็จเรียบร้อยฉันก็ดึงผ้าห่มกลับมาห่มอีก พักหนึ่ง ผ้าห่มของฉันเนี่ยมันก็ ถูกดึงลงดึงลงดึงลงอีก เธอคิดว่ายังไงนี่เป็นผีแน่นอนฉันกลัวฉันไม่กล้านอนอีกแล้ว เขาก็เรียกเนี่ยอาเจ้เดี๋ยวฉันขอไปนอนด้วยแล้วกันว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลย ดูสภาพห้องดูสภาพห้องน้ำห้องส้วมดูสภาพที่นอนพวกที่นอนหมอน มุ้งพวกตู้เย็นพวกโทรทัศน์ก็ดูห้องมันก็สะอาดนะครับ แล้วไป เอะใจอยู่กับกล่องโฟมกล่องหนึ่งพี่น้อง กล่องโฟมกล่องนั้นนะครับช่วงบ่ายๆเราไปที่ ตลาดสดนะครับจากนั้นก็ไปซื้อปูแล้วก็อัดเข้าไปในกล่องนะครับแต่ไม่ได้แช่เย็นเพราะว่าปูพวกนี้ มันไม่ได้ตายพี่น้อง พอมันไม่ได้ตายปุ๊บภาพที่ผมมองตอนนั้นไอ้ฝากล่องไอ้โฟมเนี่ยมันถูกเปิดออกพี่น้องผมก็ไปดูปุ๊บปรากฏว่าเอ้า แล้วปูประมาณสัก 4-5 ตัวตัวเบิ่มๆอ่ะปูทะเลพี่น้องเอ๊ะมันหายไปไหน จากนั้นก็ดูหายังไงก็หาไม่เจอพี่น้อง ก็เลยไปขยับไอ้ผ้าห่มขึ้นปรากฏว่า ใต้ผ้าห่มไอ้ปู 3-4 ตัวนะมันเดินงุ่มง่ามงุ่มง่ามอยู่ที่นั่น ผมก็เลยว่ารู้แล้ว ว่าผีหลอก หรือว่าอะไรหลอกกันแน่ผมก็เลยหยิบปูออกมาเจ้ใช่ไหมไอ้ตัวนี้ใช่ไหมผมไอ้ตัวนี้แหละแปลว่ามันไปหนีบผ้าห่มแล้วเจ๊แล้วมันดึงลงมาดึงลงมาเจ๊ก็บอก ถ้างั้นมันก็แปลว่าปูด้วยสิไม่ใช่ผีด้วยสิว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลยทุกคนก็ถึงบางอ้อ ก็เลยไปดูว่าเอ๊ะเชือกที่มันมัดปูไว้ คือปกติเขาจะมัดไอ้ปูเนี่ยใช้เชือกฟางมัดไปมัดมาไม่ให้ปูมันดิ้นไม่ให้ปูมันสามารถเดินไต่ไปที่ไหนได้ปรากฏว่าไอ้เชือกที่มัดเนี่ยมันหลุดลุ่ยไปหมด ทำให้ปูไอ้ 4-5 ตัวเนี่ยมันก็ออกมาเพ่นพ่านจากนั้นมันก็ เขาเรียกว่ามันไต่ขึ้นไปไอ้บนที่นอนของเจ๊เพื่อนเจ้านายนะครับจากนั้นก็ได้ใช้ไอ้ตัวคีบของมันเนี่ยใช้ก้ามของมันเนี่ยหนีบที่ผ้าห่มนะครับมันคงดึงดึงทีนี้ไอ้ตัวหนึ่งมันคงเห็นว่าเอ๊ะมันสนุกดีมันก็ไปคีบด้วยนะครับเอาก้ามไปคีบจากนั้นก็ดึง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 ทีนี้ถ้าคนไม่สังเกตหรือไม่เห็นเนี่ยก็จะไม่รู้ว่า มันมีปูที่ไปคีบผ้าห่มแล้วก็ค่อยๆดันดึงดึงดึงมามันอาจจะเป็นการเล่นของมันหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำความสยดสยองให้กับอาเจ้เพื่อนของเจ้านายทุกวันนี้ก็ยังเล่ากันอยู่ พอเล่าทุกคนก็หัวเราะบอกว่าโอ้โหเจอดีที่โรงแรมแถว พัทยาว่าอย่างนั้นนะครับนี่ก็คือเรื่องราวเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่ง มันไม่ใช่ผีแต่จริงๆแล้วมันเป็นปูพี่น้องนะครับพี่น้องก่อนที่จะ เข้าโรงแรมอย่าไปซื้อปูหรือสัตว์ที่มันสามารถเดินได้ที่มันยังไม่เสียชีวิตหรือมันยังไม่ตายอย่าไปซื้อพี่น้อง เพราะถ้าหากไปซื้อมามันอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนนี่ปูดึงผ้าห่มของเจ๊คนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เรื่องนี้ก็เล่าให้ฟังแต่เพียงเท่านี้ขำบ้างไม่ขำบ้าง แต่เรื่องแรกก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่ว่า ผีอาบน้ำในห้องของผมนะครับอันนั้นเรื่องจริงนะครับแต่เรื่องที่สองนี่เล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้น พี่น้อง FC เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดต้องระวังให้ดี คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ว่ากันไปหากถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ